สวัสดีค่ะ Piano on the Beach เปียโนบนชายหาด เรามาถึงบทสุดท้ายแล้วนะคะ คือบทที่ 13 เปียโนบนชายหาด ไม่นานมานี้ผมได้เดินทางทำธุรกิจที่นำผมไปทั่วโลก จากบ้านผมในแอตแลนตา ผมบินไปทางใต้ของอเมริกา สู่มหาสมุทรแปซิฟิกจนถึงเกาหลี จากที่นั่นผมบินไปต่อไปที่ยุโรป จากนั้นลงใต้สู่ทวีปแอฟริกา เพื่อไปประเทศแอฟริกาใต้ จากนั้นกลับไปที่แอตแลนตา นี่ไม่ใช่การเดินทางที่ผิดปกติอะไร เพียงแต่ครั้งนี้เดวิดลูกชายบินไปพร้อมกับผม ที่เกาหลีค่อนข้างเป็นการผจญภัยสำหรับเดวิด เพราะเขาพบว่าห้องพักของเขามีคอมพิวเตอร์ แต่ไม่มีเตียง ยินดีต้อนรับสู่การทำธุรกิจสากลที่มีเรื่องให้ประหลาดใจเสมอ จากเกาหลีเราบินไปที่เทสซาโลนิก กรีก โดยหยุดพักระหว่างทางเล็กน้อยที่สิงคโปร์ และที่มิวนิก เยอรมัน เราล่อนลงสู่เยอรมันหลังจากการเดินทาง 36 ชั่วโมง ผมบอกเดวิดว่าผมต้องการไปพักที่ห้องพักรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่ง เพื่อดื่มกาแฟในขณะที่รอขึ้นเครื่องไปกรีก ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ห้องพักรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งของสายการบินลุฟทันซ่าที่สนามบินมิวนิกหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เมื่อผมยื่นตั๋วแล้ว เดินเข้าสู่บริเวณห้องพักรับรอง พนักงานหญิงที่ยืนอยู่ที่โต๊ะพูดขึ้นว่า ขอโทษค่ะ คุณเข้าไปในนั้นไม่ได้ ห้องนี้สำหรับผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น ผมบอกเธอว่าผมทราบ แต่ตั๋วของผมก็เป็นตั๋วชั้นหนึ่ง เธอมองที่ตั๋วของผมแล้วแจ้งกับผมว่า เที่ยวบินที่เราจะไปในอีกไม่ถึงชั่วโมง หลังจากบินยาวมาจากเกาหลีนั้นเป็นตั๋วชั้นธุรกิจ ผมพูดว่าใช่ ผมเข้าใจ แต่เที่ยวบินของลุฟทันซ่าที่ผมจะบินต่อมีแค่ชั้นธุรกิจ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเป็นชั้นหนึ่ง รอบโลกด้วยลุฟทันซ่า ซึ่งผมต้องจ่ายมากกว่า 20,000 เหรียญ แค่กาแฟหนึ่งแก้วในห้องพักผู้โดยสารชั้นหนึ่งในมิวนิกน่าจะจัดให้ได้สำหรับผู้โดยสารที่ถือตั๋วแบบนี้ คำตอบของเธอหนักแน่นมาก ไม่ได้ คุณต้องลงไปที่ห้องโถงแล้วขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ห้องพักผู้โดยสารชั้นธุรกิจ ผมรู้โดยทันทีว่าผมได้เห็นระบบการฝึกอบรมที่ออกแบบมาไม่ดี ผู้หญิงคนนี้รู้กฎและรู้สึกต้องรับผิดชอบต่อการใช้กฎ จนกระทั่งไม่มีหนทางให้เธอได้ปรับเปลี่ยนกฎแม้เล็กน้อย แม้ว่าจะมีเหตุผลมากเพียงใดก็ตาม กฎระเบียบจากมุมมองของเธอมีความสำคัญกว่าสามัญสำนึก หรือการบริการลูกค้าที่ดี เธอมุ่งจุดสนใจในภาพเล็กๆ ทำงานในหน้าที่ให้ดี ทำให้เธอไม่มีแนวคิดของภาพที่ใหญ่กว่า การบริการลูกค้าที่ดี ไม่มีประโยชน์ที่จะโต้เถียง ผมเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วออกไปซื้อกาแฟดื่ม สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมที่มิวนิก เกิดขึ้นทุกๆวันในโลกธุรกิจการตัดสินใจแย่ๆ เกิดขึ้นโดยคนที่มองสั้นจำกัดและแข็งกระด้าง ผู้ซึ่งใส่กฎไว้เหนือการบริการ มุ่งจุดสนใจในรายละเอียด และพลาดภาพใหญ่และมองว่าตนเองพิเศษเหนือคนอื่น ผมแบ่งปันเรื่องนี้กับคุณ เพียงเพื่อต้องการให้คุณได้เปรียบเทียบเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในด้านตรงข้าม ซึ่งผมและเดวิดพบในวันรุ่งขึ้นที่กรีก เรามีกำหนดการจัดประชุมที่เมืองชายฝั่งทะเลของเทสซาโลนิก และเราได้เพิ่มเข้าไปอีก2วันเพื่อปรับตัวให้เข้ากับการปรับเปลี่ยนเวลา เราได้รับการบอกเล่าถึงโรงแรมแบบบูติกเล็กๆ อยู่ริมใกล้ทะเล เมื่อเราไปถึงทัศนคติ ที่เราได้พบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากที่เราได้พบที่มิวนิก แตกต่างกันมากจนเราแทบเห็นเป็นเรื่องตลก ภัตตาคารของโรงแรมเล็กๆ แห่งนี้ปิดในช่วงบ่าย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เราไปถึงและเช็คอิน แต่ผู้จัดการโรงแรมถามขึ้นทันที ผมช่วยสั่งอะไรให้คุณทานได้บ้าง เราถามสั่งอะไรได้บ้างล่ะ เขาตอบ ไม่ว่าท่านต้องการอะไรเราหาให้ได้ครับ จริงเหรอ แน่นอนครับ เขาตอบ ทำไมจะไม่ล่ะ จากนั้นก็มีแต่สิ่งที่ดีขึ้น เราต้องการนวดไหม เขาเสนอนวดให้บนดาดฟ้าโรงแรมมองไปเห็นทะเล คุณต้องการคนขับรถไปทัวร์หรือเมนูพิเศษไหม ทั้งหมดบริการให้ได้ คืนนั้นเราทานอาหารค่ำค่อนข้างเร็วที่ภัตตาคารอิตาลีเล็กๆ สามารถมองไปที่ทะเลได้ อาหารสุดยอด การบริการสุดเยี่ยม และวิวสวยงามสุดจะบรรยาย สามารถทำให้จิตใจเรากระชุ่มกระชวยขึ้น หลังการเดินทางอันยาวนาน เราอยู่ในสถานที่ที่การบริการยอดเยี่ยม สวยงามและทุกอย่างเป็นไปได้ ทุกครั้งที่เราถามจริงเหรอ คุณแน่ใจนะ คำตอบคือ ทำไมจะไม่ล่ะ เมื่อเรากลับมาที่โรงแรมของเราในคืนนั้น ผมเดินออกไปที่ระเบียงห้อง ซึ่งหันหน้าไปยังทะเล ผมสังเกตเห็นแสงไฟระยิบจากเดินไปจึงเดินไปที่ขอบระเบียงเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมเห็นสร้างความประหลาดใจให้กับผมมาก ผมเดินทางบ่อยมาก ได้พบกับสถานที่และประสบการณ์ใหม่ๆที่มีความพิเศษ มีคุณภาพสูง อย่างไรก็ตาม ภาพที่ผมเห็นอยู่ด้านล่างเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่เคยเห็นอีกเลย โต๊ะนั่งสำหรับ2คนถูกจัดเตรียมไว้ที่ริมน้ำ มีผ้าขาวคลุมโต๊ะ เชิงเทียนตกแต่งเต็มที่ พนักงานบริการอยู่ในชุดทักซิโด สวมถุงมือบริการคนคู่นี้ที่นั่งอยู่ชายหาดริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีเชิงเทียนขนาดใหญ่ปักไว้ที่4มุมโต๊ะ แต่ละเชิงเทียนปักเทียนไว้ราว 12 เล่ม แถมมีเปียโน สองขาของเปียโนอยู่ในน้ำทะเล และสองขาที่ชายหาด มีนักดนตรีนั่งเล่นเปียโนบรรเลงเพลงโรแมนติก มันเป็นภาพที่ผมคิดว่าจะได้เห็นแต่ในภาพยนตร์ เช้าวันรุ่งขึ้นผมพบผู้จัดการอีกครั้ง ถามเขาเรื่องสิ่งที่ผมเห็นเขาเล่าว่า สามีภรรยาคู่นั้นเป็นแขกของโรงแรมมาจากประเทศสเปนเพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบแต่งงาน พวกเขาขอให้จัดอาหารค่ำท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกบนชายหาด และผู้จัดการมีความสุขมากที่ได้จัดเตรียมให้พวกเขา ผมถามเขาว่า คุณเอาเปียโนจากบนเนินนี้ลงไปข้างล่างได้ยังไง เขาตอบ เราเอามันมาจากล็อบบี้ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมาก ผมพูดขึ้นว่า ผมแทบไม่อยากเชื่อเลย เขามองหน้าผมยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ทำไมจะไม่ล่ะ งานของผมคือทำให้แขกมีความสุข ช่างเป็นทัศนคติที่แตกต่างจากพนักงานเฝ้าห้องพักรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งในสนามบินที่มิวนิก ผมคิดถึงโรงแรมและผู้จัดการคนนั้นอยู่หลายครั้ง ช่างเป็นปรัชญาทางธุรกิจที่ดีอะไรเช่นนั้น ช่างเป็นการใช้ชีวิตที่ดีอะไรปานนั้น คุณชอบที่จะเห็นหรือมีประสบการณ์กับความเป็นเลิศหรือไม่ คุณเกลียดไหม เมื่อคุณได้รับการบอกว่ากฎต้องเป็นกฎ และคำร้องขอที่มีเหตุผลนั้นมีเหตุผลไม่เพียงพอ คุณอยากอยู่ล้อมรอบผู้คนหรือบริษัทที่มองหาหนทางที่จะพูดว่า ใช่ ทำไมจะไม่ล่ะ ใช่ไหม คุณเป็นคนแบบนั้น หรือคุณเป็นคนแบบไหน คุณนึกภาพเปียโนชายหาด พร้อมกับโต๊ะอาหารค่ำสำหรับสองคนได้หรือไม่ คุณเห็นอะไรพิเศษไหม คุณเห็นหนทางที่ไปไกลกว่าความธรรมดาเพื่อจัดหาสิ่งพิเศษหรือไม่ หัวข้อ เป็นคนที่เป็นไปได้ ผมชอบมากเมื่อทัศนคติของความเป็นไปได้แผ่ซ่านไปในองค์กรหรือธุรกิจห้างสรรพสินค้านอร์ดสตรอม มีชื่อเสียงในความเป็นวีรบุรุษ เมื่อพูดถึงการบริการลูกค้า ปรัชญานี้ได้ถูกฝังลึกลงในการฝึกอบรมพนักงานและระบบการให้ผลตอบแทน นอร์ดสตรอม ให้รางวัลเป็นการภายในสำหรับพนักงานที่มีเรื่องเล่าที่ดีที่สุดในการบริการลูกค้า ซึ่งมากกว่าการรับผิดชอบในหน้าที่ ขอให้ผมยกสักตัวอย่าง ผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในสาขาหนึ่งของนอร์ดสตรอม เพื่อคืนยางรถยนต์ที่เธอคิดว่ามีตำหนิ แรกสุด พนักงานพยายามอธิบายว่า นอร์ดสตรอมไม่ได้ขายยางรถยนต์ ซึ่งเป็นความจริง นอร์ดสตรอมขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์เกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้าทั้งหลาย ผู้หญิงคนนั้นยืนยันว่าเธอซื้อจากนอร์ดสตรอม และต้องการให้พวกเขารับคืนตามที่รับประกันไว้ หลังจาก1หรือ2นาทีที่เป็นการเตือนให้พนักงานขายรู้ว่า ทางที่ดีที่สุดที่เธอทำได้คือให้เงินคืนกลับไปกับผู้หญิงคนนั้น หญิงคนนั้นกลับจากร้านไปด้วยความสุขใจอย่างยิ่งและหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็รู้ว่าเธอทำผิดไป เธออายมาก และกลับไปเพื่อแก้ไขสถานการณ์ นักข่าวรู้เรื่องราวเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้านี้ที่ไปไกลขนาดคืนเงินสำหรับสินค้าที่ตัวเองไม่ได้ขาย และรายงานข่าวออกไปอย่างกว้างขวาง พนักงานเป็นบ้าไปแล้ว นโยบายของบริษัทบ้าไปแล้ว บางทีอาจจะใช่ในสายตาของพนักงานเฝ้าที่สนามบินที่มิวนิก แต่ไม่สำหรับคนที่เข้าใจว่าวิธีการสร้างสายสัมพันธ์การค้าในระยะยาว โดยการมองหาวิธีที่จะพูดใช่แทนไม่ ลูกค้าชอบคำว่าใช่ นี่เป็นการค้าที่แย่หรือ ตรงกันข้าม ไม่ต้องสงสัยเลย เรื่องราวนี้มีมูลค่ามากกว่าล้านเหรียญให้กับบริษัทในแง่ของการรับรู้ของสาธารณะและการประชาสัมพันธ์ ซึ่งบริษัทสมควรได้รับ ขณะที่เราขยายธุรกิจของเราไปทั่วโลก เปิดสำนักงานในหลายประเทศ เราได้พบความท้าทายที่น่าสนใจบางอย่างในการขยายปรัชญาและวัฒนธรรมองค์กรไปสู่สถานที่ห่างไกลที่มีชื่อแปลกๆ คุณจินตนาการออกไหม ทัศนคติที่เราต้องพบใน 15 ปีที่แล้ว ในสถานที่เช่น อินโดนีเซีย ฮังการี ตุรกี จีนแผ่นดินใหญ่ เราต้องพบกับทัศนคติที่แตกต่างกันมากในแม้แต่ในมหานครอย่างปารีส ลอนดอน และโตเกียว หลายครั้งเราต้องมีกิจกรรมจำนวนมากในประเทศที่เพิ่งเปลี่ยนมาจากระบบคอมมิวนิสต์ และยังปรับตัวได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ผู้คนคุ้นเคยกับการบอกไม่ ถูกต้องว่าพวกต้องทำอะไร ที่ไหนและเมื่อใด ในหลาย ๆ ที่ผู้คนภายใต้การปราบปรามอย่างรุนแรงด้วยระยะเวลาที่ยาวนานโดยรัฐบาล ป้อมปราการของการคอร์รัปชัน และมีการเน้นย้ำน้อยมากในเรื่องของค่านิยมหรือทุนนิยม เรารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังต้องด้นสด หลายครั้งเรารู้สึกเหมือนกับว่าหน้าที่หลักของเราคือหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่คอยแต่จะรีดเงินสินบนก่อนที่เราจะสามารถจัดสัมมนาในที่สาธารณะได้ หลายครั้งที่เราทำการค้นหาอย่างหนักเพื่อให้มีช่างเทคนิค สถานที่จัดประชุมหรือบริการอื่นๆ เนื่องจากความขาดแคลนมากกว่าหนึ่งครั้งที่เราตระหนักว่าเราจำเป็นต้องรับมือกับการขนส่งคนหมื่นสองหมื่นคน และต้องพูดกับพวกเขาใน 10 กว่าภาษา ลองนึกดูก็ได้ว่าต้องหาหูฟังจำนวนเท่านั้นในยุโรปตะวันออกเมื่อ 15 ปีที่แล้ว เหตุการณ์ครั้งหนึ่งยังโดดเด่นอยู่ในความทรงจำของผม ผมต้องไปจัดประชุมที่สาธารณรัฐเช็ก โรงแรมแห่งเดียวที่อยู่ใกล้เมืองเล็กๆที่เราจัดประชุม โรงแรมเพียงแห่งเดียวที่ใกล้เมืองโบเล็กๆที่เราจัดประชุมไม่มีห้องสูท และพนักงานของผมรู้สึกว่างานที่ผมต้องทำในเมืองนั้นต้องใช้ห้องสูท ในระหว่างการพูดในที่ประชุม ผมมีตารางนัดหมายเป็นการส่วนตัวกับคนจำนวนหนึ่ง และห้องเล็กๆของโรงแรมดูไม่เหมาะ ผมไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย จนกระทั่งหลายเดือนหลังจากการประชุม ว่าพนักงานผู้มากด้วยความสามารถของผมนั้น ได้เปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างเงียบๆ เมื่อผมไปถึงเมืองโบ มีผู้ดูแลพาผมไปที่ห้องสูทของผม ผมสังเกตเห็นว่าเหนือประตูทางเข้าห้องไม่มีเลขห้องซึ่งดูแล้วไม่ปกติเท่าไหร่ หลังจากที่ผมเข้าไปในห้องผมคิดว่าการวางผังห้องค่อนข้างประหลาด ในห้องสูทมี4ห้องที่แยกจากกัน แต่ละห้องก็มีห้องน้ำ ในห้อง ห้องหนึ่งถูกจัดไว้เป็นห้องประชุม อีกห้องเป็นห้องพักผ่อน อีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอน ห้องสุดท้ายมีโต๊ะสำหรับนวด ที่ผมรู้ภายหลังก็คือ พนักงานของผมได้โน้มน้าวให้ผู้จัดการโรงแรมสร้างห้องสูทขึ้นมาใหม่ โดยสร้างกำแพงและประตูกั้นตรงปลายทางเดิน ห้อง4ห้อง ให้กลายเป็นห้องสูท เฟอร์นิเจอร์ถูกจัดแจงใหม่ และเพิ่มเติมเข้าไป ผลลัพธ์ออกมาได้เป็นห้องสูทที่ค่อนข้างแปลก แต่ก็สะดวกสบายและสามารถใช้ประโยชน์ได้ ทั้งหมดนั้นถูกจัดเสร็จเรียบร้อย 1 คืนก่อนผมไปถึง พนักงานของผมมองเห็นถึงปัญหาและมองหาทางออก นี่คือการคิดถึงความเป็นไปได้ในการลงมือทำ พนักงานกลุ่มเดียวกันนี้เป็นเจ้าของของความคำขวัญที่แพร่ไปสาขาต่างๆของบริษัทของเราทั่วโลก คำขวัญนี้มาจากการเข้าร่วมทำแบบฝึกหัดเรื่องความคิดสร้างสรรค์และการแก้ไขปัญหาที่ทีมในสหรัฐอเมริกาจัดขึ้นในระหว่างการประชุมในระดับผู้บริหารของบริษัท เป้าหมายของการทำแบบฝึกหัดนี้คือช่วยให้คนคิดสร้างสรรค์และมุ่งจุดสนใจ หาทางออกของวิกฤตการณ์ในแบบฝึกหัดที่พวกเขาฝันนั่งเทียนขึ้นมาคือ จิม ตัวผมนั่นแหละ ต้องพูดในที่ประชุมตลอดวันจนถึง5 ทุ่ม จิมหิวมาก เมื่อจบการประชุมดึกมากแล้ว เขาขอพิซซ่า ผมรู้ว่าการกินพิซซ่าตอนดึกไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อสุขภาพ แต่นั่นคือผมคนเก่า และเหตุการณ์นั้นเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมา ยิ่งกว่านั้น เหตุการณ์ที่น่าขันนั้นจำเป็นต้องถูกสมมุติว่าเกิดกับจอมเผด็จการโมโหหิวด้วย ในชีวิตจริงผมไม่มีทางอนุญาตให้พวกเขาต้องใช้ความพยายามกับความต้องการแบบนี้ คำถามที่ถามกลุ่มผู้บริหารที่มาร่วมประชุมคือ คุณจะทำอย่างไรเพื่อหาพิซซ่าเร่งด่วน นี้ให้กับจิม บางกลุ่มคุยกันถึงเรื่อง โทรตรวจสอบทุกภัตตาคารแถวนั้นดูว่าพวกเขาสั่งพิซซ่าได้หรือไม่ บางคนแนะนำว่าถามคนในห้องที่ดูว่าจะซื้อพิซซ่าได้จากที่ไหน เผื่อว่ามีใครรู้จักคนทำงานในร้านพิซซ่าที่ไม่ว่าอะไร ถ้าต้องสั่งพิซซ่านอกเวลางาน บางคนแนะนำว่าฉันจะเสนอให้กินอาหารอื่น บางคนแนะนำให้ลากผมกลับไปที่โรงแรมก่อนภัตตาคารปิด และขอร้องให้ผู้จัดการโรงแรมให้คนครัวรอ ทางออกทั้งหมดดูเหมือนเป็นทางออกที่ถ้าไม่แพงเกินไปก็ทำไม่ได้ ท้ายที่สุด มิลีนาผู้จัดการของเราในประเทศสหรัฐเช็กพูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น ฉันรู้แล้ว ฉันจะกลับบ้านไปทำพิซซ่า ทุกคนหัวเราะและแสดงความยินดีกับทางออกที่เรียบง่าย และเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของการแก้ไขปัญหาของเธอ นับตั้งแต่นั้นทีมของเราจะอ้างถึงทำพิซซ่าเสมอ เมื่อมันมีหนทางที่จะได้รับผลลัพธ์เสมอ ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยทัศนคติของความเป็นไปได้ ผู้จัดการโรงแรมที่ เทสซาโลนิกิ ทำพิซซ่า เมื่อเขาทำเปียโนไปวางที่ชายหาด ทีมของเราที่โปทำพิซซ่า เมื่อพวกเขาสร้างสรรค์ห้องสูทในโรงแรมจากที่ไม่มีอะไรภายใน1วัน พนักงานที่นอร์ทสตอมทำพิซซ่าให้กับผู้หญิงที่มาคืนยางรถยนต์ บ่อยครั้งที่ปฏิกิริยาแรกสุดของเราที่มีต่อปัญหาและความท้าทายคือการมองเห็นความเป็นไปไม่ได้ เราไม่เคยคิดที่จะพูดว่าทำไมจะไม่ล่ะ คำถามสำคัญสำหรับเรื่องนี้เห็นได้ชัดอยู่แล้ว ทำไมไม่ล่ะ ทางออกมักฝังรากอยู่ในปัญหาเสมอ หัวข้อเป็นคนที่มีความคาดหวัง ผู้นำเป็นผู้สร้างบรรยากาศให้ผู้ที่ติดตามเขานั่นเป็นความจริงสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจ ซึ่งก็เป็นเช่นเดียวกันสำหรับคุณครู โค้ช นักบวช และพ่อแม่ ในฐานะผู้นำคุณต้องเป็นแบบอย่างของคนที่มีทัศนคติของความเป็นไปได้ ทำไมจะไม่ล่ะ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะเป็นคนที่ทำตามกฎพร่ามัวอยู่ในความเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณจะนำผู้คนให้พวกเขาเติบโตและพัฒนาอย่างแท้จริง คุณจำเป็นต้องช่วยดึงฝาครอบความคิดของพวกเขาออก เพื่อให้เป็นคนที่สร้างสรรค์ มุ่งจุดสนใจในทางออก และมุ่งจุดสนใจในการบริการมากยิ่งขึ้น ในกระบวนการของการกลายเป็นคนที่คิดถึงความเป็นไปได้ ซึ่งสามารถนำพาสู่การคิดแบบคาดหวัง ผู้คนที่มองปัญหาในฐานะของความเป็นไปได้ จะเริ่มมองอนาคตของเขาเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ พวกเขาเริ่มต้นฝันที่ใหญ่กว่า คาดหวังจากตัวเองและความพยายามของตัวเองมากยิ่งขึ้น พวกเขาเริ่มคาดหวังบางสิ่งใหญ่ บางสิ่งสวยงาม บางสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้น คุณอาจไม่มีทางได้รับสิ่งที่คุณสมควรได้ในชีวิต แต่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณคาดหวังเสมอ ขอให้หวังว่าจะชนะ หัวข้อเริ่มต้นมองเห็นและคาดหวังสิ่งที่งดงาม ไม่นานมานี้เรากำลังพิจารณาว่าจะย้ายไปซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย ผมมองหาบ้านหลายหลังแต่ยังไม่ถูกใจ และแล้วผมก็สะดุดเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเพื่อนสนิทของเราคิดว่ามันเหมาะกับเรามาก และจริงด้วยเราชอบมัน ปัญหาคือมันแพงเกินไป คนขายต้องการมากกว่าที่เราจะต้องจ่ายถึง1 ล้านเหรียญ ผมควรบอกคุณว่าบ้านได้รับการตกแต่งอย่างมืออาชีพ มันสวยงามมากทั้งภายนอกและภายใน ท่าเรือซานดิเอโกมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ทิวทัศน์ของท่าเรือตัวเมืองขอบฟ้านั้นเหนือคำบรรยาย เราสามารถมองเห็นโลกที่สวยงามจากหน้าต่างข้างบ้านหลังนี้ เราสามารถมองเห็นโลกที่สวยงามจากหน้าต่างของบ้านหลังนี้ เรือใบที่ท่าเรือเกาะโคโรนาโดชายหาด แสงไฟของตัวเมืองยามค่ำคืนในวันที่ฟ้าโปร่งทางตอนใต้สามารถมองเห็นไกลไปถึงเม็กซิโก นี่ถ้าแค่บ้านมันจะแพงน้อยกว่านี้ เรามองหาต่อไปแต่ไม่สามารถหยุดพูดเรื่องบ้านหลังนั้นได้ เราสามารถมองเห็นตัวเองใช้ชีวิตข้างในนั้น เราสามารถปิดตาลงแล้วเห็นวิว หลังจากนั้น1 ปี แนนซี่พูดขึ้นว่า ไปดูหน่อยว่าบ้านหลังนั้นถูกขายไปหรือยัง ถ้ายังไม่ขายพวกเขาอาจลดราคาลงมาสัก1 ล้านเหรียญ ผมคิดในใจนั่นไม่สมเหตุสมผลเอาเลย ราคาบ้านมีแต่ขึ้นไม่ใช่ลดลง แนนซี่ยืนกรานจนผมต้องโทรศัพท์ไป ลองทายดูสิ เจ้าของยังคงมองหาคนซื้อ และแค่อาทิตย์นั้นเองที่พวกเขายอมลดราคาลง คุณทายดูสิ <laughs> 1 ล้านเหรียญ อะไรคือสิ่งที่คุณมองเห็นตัวคุณทำอยู่ คุณสามารถมองเห็นตัวคุณใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน คุณมองเห็นบริษัทคุณโตได้ขนาดไหน 15 ปีที่แล้ว 90% ของธุรกิจของเราอยู่ในสหรัฐอเมริกา แต่เริ่มมองเห็นภาพ ทำไมจะไม่ล่ะ ความฝันของธุรกิจที่เติบโตและขยายไปทั่วโลก ดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างในประเทศและวัฒนธรรมอื่นๆ เราไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ได้มีคนรู้จัก ไม่ได้มีข้อมูลอันชาญฉลาด เพื่อที่จะคาดคะเนได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราสามารถมองเห็นมัน ผมสามารถหลับตาเห็นสนามกีฬาเต็มไปด้วยผู้คนที่กระหายเรียนรู้วิธีที่จะสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ผมสามารถเห็นผู้คนเริ่มมั่งคั่งและรุ่งโรจน์ในประเทศที่ยากจนข้นแค้น ผมสามารถเห็นผู้คนที่มีสายตาของความคาดหวังและผู้คนที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวัง วิสัยทัศน์ที่อยู่ในเพียงความคิดและจิตใจ แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้ภาพที่แท้จริงเกิดขึ้นมา สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณไขว่คว้าและท้ายที่สุด สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่คุณได้รับ ถ้าคุณมองไม่เห็นอะไรเลย คุณไม่ไขว่คว้าอะไร คุณก็จะไม่ได้รับอะไร ถ้าคุณเห็นความยิ่งใหญ่ คุณไขว่คว้าความยิ่งใหญ่ คุณจะได้รับความยิ่งใหญ่ ทุกวันนี้เรามีความสุขที่ได้มองโลกด้วยสายตาของเรา สิ่งที่เมื่อ 15 ปีก่อน เราได้แต่มองจากตาในใจ แต่เราจำเป็นต้องขยายไปต่างประเทศไหม ไม่ หลังจากช่วงระยะเวลา 20 ปี เราได้สร้างธุรกิจที่รุ่งเรืองและแข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกา เรามีชีวิตที่ค่อนข้างสุขสบาย เราไม่ได้ต้องการรับความเสี่ยงทางด้านการเงิน หรือความซับซ้อนของการเงิน การบัญชีระหว่างประเทศ รวมถึงภาษี และกฎหมายต่างๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม เรามีความรู้สึกคันที่จะทำอย่างสิ่งที่เราเห็นมัน เมื่อเราเริ่มพูดถึงวิสัยทัศน์ของเรา ผู้ร่วมธุรกิจรุ่นบุกเบิกของเราในสหรัฐ เข้าร่วมกับเราอย่างรวดเร็ว ร่วมกับเราเผชิญความท้าทาย เรามีความสุขกับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ร่วมกับผู้ประกอบการและผู้มีวิสัยทัศน์ในออสเตรเลีย ผู้ซึ่งร่วมวิ่งไปพร้อมกับเรา ประสบการณ์ของเราและผู้คนที่รู้จักพวกเขานำพาเราไปสู่ยุโรป ที่ซึ่งเราได้พบผู้บุกเบิก ผู้ที่พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทาย เพิ่มมากขึ้น และจากเขาเหล่านั้นเราได้รายชื่อมากยิ่งขึ้น ขยายไปทั่วประเทศกำลังพัฒนา ยุโรปตะวันออก ตุรกี แม้กระทั่งประเทศที่ห่างไกลอย่างอินโดนีเซีย อินเดีย ไทย และมาเลเซีย เราหยุดการเติบโต หยุดขยายธุรกิจหรือยัง ไม่ เราเห็นมากกว่านี้ ความสวยงามของความคิดเป็นไปได้ และความคิดแบบคาดหวัง มันมีความเป็นไปได้ ไม่จบสิ้น เพราะฉะนั้นมันไม่มีจุดจบสำหรับผู้คาดหวัง หัวข้อก้าวไกลเกินกว่าธุรกิจ ขณะที่เราขยายธุรกิจไปทั่วโลก เราเริ่มตระหนักมากยิ่งขึ้นถึงความต้องการทางด้านสังคม ด้านการศึกษา ด้านร่างกาย และในด้านวัตถุ ซึ่งไปไกลเกินกว่าขอบเขตของธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราได้เห็นความต้องการของเด็กๆ ด้วยการเริ่มต้นทำงานกับผู้นำหลักๆของเรา ไม่กี่คน ในออสเตรเลียเมื่อ 12 ปีที่แล้ว เราได้เริ่มพิจารณาถึงหนทางที่เราอาจใช้อิทธิพลของเราและทรัพยากรที่เรามีช่วยเหลือความต้องการของเด็กเหล่านั้น เราได้สร้างพันธมิตรกับโครงการศุภนิมิต องค์กรการกุศลที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับอย่างสูงในการสนับสนุนเด็กๆและโครงการต่างๆ ที่มีคุณค่าทั่วโลก แนวความคิดแรกของเราคืออุปถัมภ์หมู่บ้านหนึ่งในแอฟริกากลางที่วิกฤตเรื่องเอดส์เริ่มได้รับการรับรู้จำได้นะครับ นี่เมื่อ 12 ปีก่อน ในตอนนั้นมีเด็กกำพร้ากว่า 6,000 คนในหมู่บ้านนี้ที่ประเทศยูกันดา ที่สูญเสียทั้งพ่อและแม่เนื่องจากเอดส์ เราอยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าหากเราสามารถท้าทายสมาชิกในทีมของเราแต่ละคนอุปถัมภ์เด็ก 1 คน และส่งเงินโดยตรงไปให้กับเด็กในหมู่บ้านนี้ มันดูเหมือนเหนือบ่ากว่าแรงในช่วงเริ่มต้น แต่เราสามารถเห็นความเป็นไปได้ กองทุนพิเศษได้ถูกจัดตั้งขึ้น เครือข่ายของความเอื้ออาทร ทุกวันนี้ทีมของเราได้ระดมทุนกว่า 12 ล้านเหรียญ เพื่อช่วยเหลือเด็กมากกว่า 45,000 คนในแอฟริกา เช่นเดียวกันในตุรกี ฟิลิปปินส์ อินเดีย โรมาเนีย และที่อื่นๆ เครือข่ายของความเอื้ออาทร ได้จัดหาวัคซีน ให้การศึกษาด้านสุขภาพ อาหาร อุปกรณ์ และเครื่องมือทางการเกษตรต่างๆ ได้ช่วยสร้างโรงเรียน 15 หลัง เพื่อให้การศึกษาแก่เด็กกว่า 25,000 คน ได้เป็นผู้เข้าร่วมช่วยเหลือหลักในการบรรเทาภัยจากแผ่นดินไหว แคมป์ผู้อพยพ และในเหตุการณ์ 9/11 รวม